ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับแฟนช่องนะครับเนาะนะครับเอามื่อนี้นะครับแอดพาอาพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ศาลนะครับเจ้าแม่นางซิ่วนะครับ อ่าซึ่ง อ่าเป็นศาลนะครับอยู่ที่ อ่าบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่นะครับ ก็มองนี้นะครับกับอาจารย์พินนะครับก็เคยได้เอาเลขนะครับแล้วก็ถือ อ่าหลายเทือนะครับท่านผู้ชมเนาะ ศาลมองนี้นะครับกับได้รับบริจาคนะครับจาก คุณกิ่งมณีนะครับเจนเซ่นนะครับนางสาว ชัชดาพรดวงตานะครับ คุณ อิศิลานะครับ ธรรมธรรมรัตน์นะครับ นะครับก็เป็น เอฟซีนะครับตั้ง ของคุ้มทรัพย์พญานาคนะครับสมัยนั้นเนาะเพิ่นได้รวมด้วยช่วยกันนะครับ ได้เลขนะครับอาจารย์พินเพิ่นมาเอาเนาะก็เลยได้สร้างนะครับศาลมองนี้เนาะ นะครับ ก็ มองนี้นะครับก็ตอนที่ นะครับ โควิดนะครับงวดสุดท้ายนะครับก่อนที่สิติดโควิดนะครับอาจารย์พินก็ให้แอดมานะครับ เจ็ดสี่หกนะครับงวดนั้นมันออกสี่สี่หกเนาะนะครับมันก็ถือสองโตนะครับก็มามาเบิ่งอีกนะครับ ในช่วงที่เข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมนะครับแอดกับอาจารย์พินนะครับมาเอานะครับ เลขก็บ่เข้านะครับเนาะนะครับนะครับมื้อนี้ก็หลังออกพรรษานะครับก็เลยอ่าสิมาเบิ่งนะครับว่าอ่าเจ้าแม่เพิ่นสิให้บ่นะครับเนาะนะครับในช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นอ่าเข้าพรรษาบ่นะครับก็เลย เลขบ่บ่บ่เข้าเนาะนะครับ พอออกพรรษานะครับก็สิมาตามเบิ่งนะครับเนาะนะครับ นะครับก็ได้ตัวใดไปนะครับท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณนะครับก่อนที่ลงทุนนะครับเสี่ยงสูงเนาะนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอืม เพราะว่าแอดก็ เอาเว้าตามซื่อๆอ้าวฝ่าห้องแล้วครับ โอ้เว้าสำนีนี่ฝ่าห้องเลยได้ท่านผู้ชมนะครับแอดสีลงคลิปเดี่ยวกับบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเพราะว่า เอ่อแอดก็ต้องไปหาคลิปนะครับเพื่อหารายได้คือกันเนาะเว้าซื่อๆนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอืมเลขมองใดที่มันตรงกับ ที่ท่านมักเนาะ เอฟ ซี มักนะครับก็ลองลองเบิ่งนะครับอย่ามาตามแอดเมดสุโตนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับโอ้มีให้เมดให้เด้อ <laughs> กับเบื้องแล้วนะครับก็ใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอืมถ้ามักนะครับสีลงทุนกับบ่ว่านะครับถ้าบ่มักกับผ่านเด้อนะครับอืมเพราะว่า ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเลขนะครับช่องเลขก็หลายเนาะนะครับเบิ่งของแอดแล้วนะครับเบิ่งช่องของแอดแล้วก็ไปเบิ่งช่องของอีกหลายๆช่องนะครับที่เฮ็ดเลขเนาะถ้ามันเข้ากันหลายๆก็ลองๆเบิ่งนะครับเอ่อลงทุนเบิ่งนะครับเนาะนะครับ
ต้นกล้วยด้วย ต้นไม้ด้วยเอา
แต่ว่าหมองนี้นี่อาจารย์เพ่นเคยมาเอาหลายเฉียวแล้วเนาะนะครับตั้งแต่สมัยตะกี้นะครับที่โด่งดังมานะครับก็ย้อนหมองนี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะอาจารย์เพ่นสิได้
เร็วด้วย
มองแก้มนะครับรูปจดว่าแก้มเล่ารูปหมดเลย
หวาน
นะครับ
ในกระทานเนาะ
มาจังหวัดเชียงแล้ว
หวาน
โยฟังเสียละคนคนเสียละ
เออเจ้าเห็น
จะไปเก่งกันทุกคนลอยข้างนอก
จ้า
นี่ตัวไหนหา
เออ คน
นี่ติงมัวปีปติงนวีวะ
มือมือเลย
ต้องมาจับ หาความพอ
ครับบางนี้แหละที่อาจารย์พินได้ขอนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ยังยังเหมือนยังคนเขียนไว้อ่ะ
เหมือนคนเขียนเลย
อ่า
เดี๋ยวผมชี้ให้ดูด้วย
อ่ะห้าเปาะเลยค่ะ หอมเปาะเลยอ่ะ
หาความพอเลย
ห้าแจ๋วแจ๋วเลย
โอ้อันนี้เห็นชัดเลยเนี่ยห้า
อ๋อ
โอ้สาธุตรงไหนเอ้ยทองเอ้ยถ่ายรูป
แม่นางซิวเอ้ย
ผมเอาเมื่อวานเนี่ย เอากันเมื่อเมื่อวานเมื่อเช้านี่
ห้าแดงโล่เลยสวย
ข้างนี้
ไหน
พี่แอดนี่
มากเลย
ห้า
แจ๋วแจ๋วเห็นไหมน่ะ
เห็นไหมข้างเนี้ย
ออกมาชัดเลยแดงเจ้นั่น
อูห้า ห้าตัวเดียว มีคนมาเขียนไหมนี่
ไม่ได้เขียน
สวยมาก
เขียนไม่เขียนก็ไม่รู้แล้วขึ้น ห้า ห้าอะไรนี่อาจารย์พิน
ห้าแจ๋วแหววเลยอ่ะ
แปดห้า
ไหนแปด
หนุนแปดหนุน
เฮ้ย
ข้างหน้า
เฮ้ยทำไมผมเห็นเป็นนี่ นี่นี่มันเลขแปด
ห้าตัวเดียวเนี่ย
เดี๋ยวได้ก็แปดห้าเลยเนี่ย
แปดห้าอาจารย์
เออใช่
โน่นโน่นโน่นข้างหน้านะเลขแปด
ไหน
ข้างหน้าเลขแปดนั่น
ไม่มีใครมาชี้ให้ผมดูหน่อย ผมเห็นแต่ห้า อ๋อเขาว่าแปดห้านะครับ
เออแปดแปดมันเป็นตัวยาวนอนยาว
อ๋อนี่นี่บอก ตรงนี้ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
แปดตัวนั้นน่ะ ขึ้น
จ้า
แปดห้าแปดหก
ไปนิดนึง
จ้าจ้า
แค่นั้นแหละตรงนี้
จ้าเออเออนั่นนั่น
อืม
จริงๆเลยนั่น
แปดห้าแต่ว่าห้านี่ใหญ่มากเลย
ห้าแจ๋วแหวว
ห้าชัดเจ๋วเลยอ่ะ
หกแปด
อืม
หกแปดห้า
เอาอะไร
โอ้ตัวดำๆนี่หกแปดห้า
จ้า
เอาแล้วครับ
ห้าไปไหนขนม
มองชัดเจ้าชัด
เขาว่าหกแปดห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้านั่นน่ะเห็นชัดเจนเลยนะ
หกแปดห้า
แต่ห้านี่จังมากเลยห้า
แต่ว่าห้านี่ตัวใหญ่นะครับเอาออกอย่าง
เหมือนกัน
จ้า
นี้ยังเห็นเลยนะครับ
จ้าจ้าเห็น
ครับ
ยี่นก็ห้าเจ้า
โอ้
สองห้า
จะหาเนี่ย
มี มีใครมามันมีเห็นแบบนี้ไหม
ไม่เห็น
แต่ฝั่งนี้นี่มีคนมาเขียนไหมอาจารย์พินนี่ทำไมมันชัดขนาดนี้
คนเขียนไว้นั่น
อันนี้คนเขียนไว้เนาะ
ครับ
แปดสาม
คนเขียนไว้นั่น
อืม
อืมอันนี้คุณเขียนไว้จริงๆแต่ข้างนี้ไม่เนี่ยแหละ
เขียน
ทางไหนทางนั้นซื้อซื้อ
แดงโร่เลย
ไปตรงนั้นเขาถูก
โอ้
ได้แปดหมื่นเขาบริจาคมาหมื่นหนึ่งได้แค่นั้นแหละ อ่า ได้แค่นั้นนะหมื่นหนึ่ง
เขาจะทำอะไร
ตอนนั้นมันออกเลขตรงนั้นเนาะ ของหมู่บ้านนี้นี่แหละมีผมทำคนเดียวเนี่ย
อันอันนี้อะไรสามสามตัวอะไรนะอาจารย์
จากมือมันจะสองแสน
ไหน
สามตัวนะ
จำตัวไม่ได้นะเขาได้สองตัว
อ๋อได้สองตัวห้าแปด
ครับ
เอแปดห้าแปด
แปดห้าแปดหก
แต่ผมห้าชอบห้ามากเลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะนะครับอยู่นี่นะครับ
ที่นู่นก็ห้าที่นี่ก็ห้า
อาจารย์พินนะครับมือ
ห้ามา
มีแต่ผม
หลังจากออกพรรษาเมื่อวานนะครับท่านท่านใดมานะครับ
ปวด
ห้าสอง
เอาขันหาขันแปดนะครับใดมา
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าวันมาวันหลังจะไป
บอกเจ้าแม่นะครับ ว่ามือออกพรรษาแล้วนะครับมือนี้นะครับก็เลยบ่ได้มาเอาเลขนะครับ แต่ว่าเลขนะครับ
สั่งแล้ว
จะมีคนเขียนไว้แหละครับดำๆนี่เว้าตามตามซื่อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เขาจะ ตั้งเรื่องไทย
วันไหนวัน
เลขนะ
นะครับเว้าตามซื่อซะนะครับ
ไหนหวยออก
เลขตัวนี้นี่มีคนเขียนไว้นะครับ
มาวันไหนหมอกอาจารย์มาอาจารย์
มันแปดสามนะครับท่านผู้ชมเนาะ
พาไปเที่ยวไป
เดี๋ยวให้ว่าง
เออ
ครับ
ว่างก่อน
แปดสาม
นี่ ผม
เดี๋ยวผมส่งรูปไป
แปดสามนี่มันออกไป
ไม่มีใครทำเลขถูกนอกจากผมคนเดียวทำเจ้าของบ้านเนี่ย
งวดก่อนนะครับอืมมีมีมีคนเขียนเนาะแต่ว่าหมองนี่นะครับ
จากผมหมดมันเที่ยว
อาจารย์พินเพิ่นเห็นหานะครับ
เพราะคนอื่นก็เนาะแต่อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
เพิ่นว่าแปดหานะครับแปดหาแปดหกเนาะ
คน ทำขึ้นปุ๊บสัมผัสปุ๊บวันพระผมทำได้วันพระวันเดียวนะ
หาตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับอืมแดงๆอยู่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
หาตัวเดียวนะครับอยู่นี่
เบิก
นะครับ
ออกมาสามตัวสามตัวนู้น แกก็
วันนี้มันวันนี้วันของเราไหมล่ะวันนี้น่ะ
วันของเราเลย
ใช่ครับวันนี้วันของเรานะครับ
วันนี้วันของเรา
นะครับอ่าสิได้เบิ้งได้นะครับว่าสุดนะครับอืมอ่าเอฟซีนะครับ
วันนี้วันของเราเนาะ
แต่ผมทำวิธีนี้ชาวบ้านก็มาเยอะเลยพอเขาปุ๊บเอออาจารย์มาทำวันนี้นี่
อ่าจาก ประเทศนอกนะเพิ่นได้ซื้อของมาไหวนะครับสุดเสื้อผ้าเพิ่นนะครับ
แกก็มา แต่ผมอยากเออแกเขามาคนเดียวมาว่า
เออหลายนะครับ อันนี้ก็บ่งบอกนะครับ
คนมา
ว่า
แก
ท่านเคยให้เลขถึกนะครับ
ให้แกปันตา
อืมมีคนซื้อสุดนะครับมาถวายเนาะ
รางวัลที่หนึ่งนะผมจะ ชุดใหญ่มาให้เลย
นะครับก็อย่าลืมนะครับงวดนี้เนาะอาจารย์พินบอกว่าแปดห้าแปดหกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเออลองลองเบิ่งนะครับอืม
ผมก็ใส่ตัวแล้วแกมา มันขึ้นมาอย่างนั้น แต่ออกพรรษาปุ๊บผมก็ขึ้นเนาะ
นะ
ก็ใส่
พี่แอด
เรายังไม่มีหลังคาเรามีกระท่อม
วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
พี่แอดเดี๋ยวก็ดังอีกมันงวด
เล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
สีแดงๆ
ที่แล้วอ่ะ
ครับครับดังอีก
ชุดเดียวเนี่ยเนาะ
อันอีก
เดี๋ยวอ่านอีกนะครับเฝ้าลงเฝ้าให้ท่านผู้ชมนะครับได้เอ่อเอาไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งเนาะ
พอไปสัมผัสได้ ก็ห้า หกสี่มันออก
รีบติดตามเยอะๆเด้อ
นะครับ
ออกไปได้แก้เลย
ติดตามเยอะๆเด้ออย่าลืมสักแสนสองแสนคนอ่ะ
ตามอย่างนี้แหละผมก็ บ้านเราก็ขึ้นดู
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ขอสามตัวได้สามตัวจริงๆ
เออนะครับ นะครับ
หลังที่เห็นพี่แอดที่ที่บ้านอาจารย์นั่นแหละ
อ๋อ
นี่แกซื้อโทรศัพท์ให้ผมด้วย
ตอนห้าเจ็ดผม
อ๋อไปดูดวงวันนั้นเนาะ
หนึ่งเครื่อง
ช่วงเบนช่วงเบนครับตอน
อาจารย์ได้ตังค์ไหม
อ๋อ
ที่ผมไปดูดวงนั่นแหละ
ไม่ได้ ผมไม่ได้ตังค์หรอกว่างี้ทำได้เจ้าของแถวนี้ให้อาจารย์ก็ได้ไม่ให้อาจารย์ก็ได้ว่างี้
ลูกมาจากระยองนั่นน่ะ
เออ
อืมโอ้มาจากระยองเลยเหรอ
ผมมา ครับมาจากระยองอ่ะ
ครับ
ผมจะ
แล้ว
ครับท่านผู้
ทำชาวบ้าน
แล้ว
ชมเนาะ
ตู้คนนั้น
แล้วชุดนี้เขายังไงหรอเขามาอีกนี่เพิ่งมาได้สองวันเอง
เสียอะไรกันกันดาตีตี
อ๋อ
มาจากระยอง
ครับ
ก็ว่าจะพาลูกมาแล้ว
จำบ้านได้ เด็กอย่างนี้นะ
กับกับท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอ่อแอดก็เห็นเนาะเอ่อเลขห้านะครับอาจารย์พินบอกว่าแปดห้าแปดหกใช่ไหมอาจารย์พิน
ครับ
แปดห้าแปดหกเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับเบื้องแล้วนะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ
พี่แอดแล้วอย่าลืมบอกหมายเลขบัญชีเขาด้วยให้โอนเข้าบัญชีด้วย
<laughs> โอ้ นะครับ ก็ถึกแล้วนะครับบ่ปานนั้นนะครับก็ให้ เอฟ ซี นะครับได้เฮ็ดบุญเฮ็ดอ่าสร้างบารมีให้เจ้าของและก็ครอบครัวนะครับอืมนะครับสำหรับแอดนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอืมเอาไปเป็นอย่างเลขอย่างอื่นก็ได้เนาะนะครับอาจสิห้าน้อยอาจสิเล่าวจังสี่ก็บ่ว่ากันนะครับ เพราะว่าออก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> ออกพรรษาแล้วนะครับอืมแอดกับสิพาอาจารย์พินนะครับ ออกไปตามอ่าศาลเจ้าแม่ต่างๆนะครับอืมเพื่อสิหาคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ผู้มักฮานอย ผู้มักลาวจังสี่เนาะนะครับอืมครับก็รอติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับอ่าสวัสดีครับ